เมื่อคืนนี้ก็มีศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะระหว่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์กับสิงห์บลูเชลซีนะฮะก็เพลินเมื่อคืนนี้ตื่นขึ้นมาด้วยฮะตอนตี 3ก็เลยเปิดดูเลยแล้วกันว่าเอ๊ะฟอร์มของทูเคิลมันเป็นยังไงแล้วทำไมมูรินโญ่ตั้งแต่ที่แพ้ลิเวอร์พูลมาถึงแบบไม่ชนะใครเลยนะฮะ พอดูไป โทมัสทูเคิลเนี่ยเขาก็บุกมาเป็นทีมเยือนนะฮะแล้วก็ใช้ระบบ 3-4-3 เล่นหลังแค่3ตัวนะฮะมีเตียโก้ อัสพิลิคูเอตาแล้วก็ไอ้เจ้าโทมัสลูดิเกอร์เอ้ยไม่ใช่ อันโตนิโอดูลิเกอร์นะครับผมมาจากไหนเนี่ยโทมัสฮะก็แล้วก็กองกลางเนี่ยอัด4ตัวฮะมีโควาซิชกับจอร์จินโญ่เป็นตัวทำเกมตรงกลางนะฮะขนาดเอ็นโกโลกังเต้ยังต้องเป็นตัวสำรองไปเลยฮะแล้วก็ใช้เกมรุกในด้านปีกครับในการจู่โจมคู่ต่อสู้ครับไม่ว่าจะเป็นลีเจมที่อยู่ทางด้านขวาแล้วก็มาร์กอสอลองโซซ้ายครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมันใช้เป็นเหมือน3ตัวรุกพร้อมๆกันเลยนะฮะก็เท่าที่เห็นในเกมเนี่ยจะเป็นเมสันเมาส์เนี่ยอยู่ตรงกลางแล้วก็ซ้ายเป็นติโมแวนเนอร์แล้วขวาเป็นคารัมฮัสซันโอดอยครับซึ่งมาแจ้งเกิดอีกทีในยุคของไอ้เจ้าโทมัสทูเคิลนะส่วนสเปอร์ของน้ามู นอกจากแฮร์รี่เคนที่เจ็บไปตัวอื่นก็ไม่ขี้เหร่นะครับผมที่ลงสนามเอ็นดอมเบเล่ ซอนเฮืองมินวินิซิอุสสตีเฟนเบิร์กไวตัวจี๊ดๆทั้งนั้นเลยฮะแต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ผมก็เห็นอยู่ ก็ไม่แปลกที่น้ามูแม่งแพ้แม่งรับอย่างเดียวนี่เล่นในบ้านตัวเองนะครับผมคือเล่นเกมรับอย่างครึ่งแรกเนี่ยไม่คิดจะ บุกสู้เลยเนี่ยปล่อยเชลซีเขาครองบอล ได้เป็นฝั่งเดียวเลยคือประมาณ 70% เลยครึ่งแรกผมนั่งอยู่โอ้โหแม่งเชลซีแม่ง นัดนี้ยังไงแม่งก็ชนะแน่นอนครับครองบอลต่อบอลกันได้ดีกว่าแล้วก็โอ้เกมรุกทางริมเส้นนี้เติมกันมันมากครับลีเจมส์คารัมฮัสซันโอดอยเนี่ยทำได้ดีมากๆเพียงแค่ว่าพอจะไปถึงหน้ากรอบเขตโทษแล้ว ยังประสานงานกันดูไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ครับไม่ว่าจะเป็นติโมแวนเนอร์ รวมไปถึงเมสันเมาส์ฮะมีโอกาสยิงแต่ว่ามันก็แบบบางทีลั่นไปบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ขาดเกินบ้างขาดไปนิดหน่อยนะฮะแล้วก็พอมาในครึ่งหลังแล้วก็มาในจังหวะที่ได้ประตูเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น ไออีริกไดเออร์นะที่ คือควรจะสกัดให้ได้ดีกว่านี้คือก็เห็นอยู่ว่าติโมแวนเนอร์อยู่ตรงนั้นฮะแล้วก็พอจะล้มตัว เอาขากวาดไปสกัดก็สุดท้ายไปกวาดขาของติโมแวนเนอร์เสียจุดโทษซะอย่างนั้นฮะแล้วก็จอร์จินโญ่ยิงเข้าไปฮะ แล้วพอมาในครึ่งหลังเนี่ย เกมมันก็ยังเป็นของทางเชลซีนั่นแหละที่ต่อบอลได้ดีกว่าสเปอร์ก็พยายามที่จะบุกขึ้นมาฮะแต่ว่าจังหวะในการจ่ายบอลก็ยังดูมีความผิดพลาดนะครับผมแล้วก็พอจังหวะสุดท้ายเนี่ยมักจะทำได้ไม่ดีมากเท่าไหร่หาจังหวะในการจบสกอร์ค่อนข้างยากวินิซิอุสก็ไม่ได้ดู มีความเฉียบคมมากเท่าไหร่ มีจังหวะหนึ่งได้โหม่งปุ๊บแม่งก็โหม่งออกไปทั้งที่โหม่งแบบเหน่งๆเลยฮะ ส่วนซอนฮึงมินที่เป็นเดอะแบกก็ทำอะไรมากไม่ได้ครับ แผงกลางของทางเชลซีเขาตัดไปได้หมดฮะ ผมก็เลยมองว่าเออแม่งน้ำมูจริงๆอะนะ ตอนนี้มันเริ่มเข้าไป loop คล้ายๆ สมัยที่ คุมทีมแมนยูตอนที่แบบเล่นรับอย่างเดียวแล้วแบบโอ้แฟนบอลก็เซ็งนะครับผมดูไปก็ง่วงนะฮะดังนั้นถ้ามูรินโญ่ครับกล้าลุยกล้าแลกครับตัวที่มีเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับผม ใช้ความเร็วของ การจ่ายบอลเนี่ยให้นักเตะตัวจี๊ดของตัวเองเนี่ยได้พาบอลขึ้นไปรุกในเกมในแดนของคู่ต่อสู้นะผมว่าสเปอร์เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้ครับแต่ถ้าน้ำมูยังคิดว่าเล่นรับอย่างเงี้ยบอกเลยว่านัดต่อๆไปเนี่ยเหนื่อยครับที่จะคว้าได้ทีละแต้มหรือทีละ3แต้มครับส่วนทรงบอลของทาง เชลซีภายใต้การทีมของทูเคิลเนี่ยก็ถือว่า ทำให้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆฮะการครองบอลเนี่ยทำได้เหนียวแน่นฮะและการจ่ายบอลเนี่ยถือว่าค่อนข้างแม่นยำมากขึ้นต่อบอลไปต่อบอลมาซ้ายทีขวาทีแล้วก็ค่อยๆเจาะโดยเฉพาะเกมริมเส้นเนี่ยที่ดูมีความอันตรายมากขึ้นเปิดคอร์สบอลเข้าไปในลุ้นในกรอบเขตโทษการต่อบอลไปถึงกองหน้าเพียงแค่ว่าการประสานงานยังไม่ไหลลื่นมากเท่าไหร่แต่ถ้าทำได้ดีมากขึ้นนะบอกเลยว่าเชลซีจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวครับเพราะว่าตอนนี้อันดับเชลซีก็ขยับไล่จี้ top four ไปเรื่อยๆนะฮะถือว่าฟอร์มดีมากขึ้นเลยตั้งแต่ที่ได้โทมัสทูเคิลมา ตอนนี้ผ่านไป3เกมเสมอ1ในนัดแรกแล้วก็ที่เหลือ2นัดชนะเลยส่วนมูรินโญ่ก็เอากำลังใจให้แกเยอะๆนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่ที่แพ้ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ นัดแรกครับที่แพ้ลิเวอร์พูลครั้งแรกและแพ้ลิเวอร์พูลครั้งที่2เป๋ทุกเกมครับและนี่ก็แพ้มา3เกมแล้วฮะก็คงต้อง สู้กันต่อไปนะสำหรับน้ามูกับทางโทมัสทูเคิลครับซึ่งเดี๋ยว นัดต่อไปเนี่ยต้องบอกว่าเชลซี ดูอาจจะเบาหน่อยครับเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดซึ่ง ก็มีความมั่นใจมากขึ้นครับก็ไม่ง่ายครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเชลซีน่าจะจัดกันได้สเปอร์เนี่ยเจอกับเวสต์บรอมครับรองบ๊วยฮะเชลซีไปเจอกับบ๊วยไอ้เจ้าสเปอร์ไปเจอกับรองบ๊วยฮะก็ดูว่าใครจะเก็บ3แต้มได้แล้วกันนะฮะก็ระหว่างไก่กับสิงห์ใครจะ กลับมาบินได้ติด top four อีกครั้งหนึ่งก็ต้องตามลุ้นกันต่อไปนะครับผม